สวัสดีจ้า วันนี้เราได้เตรียมความสนุกสุดพิเศษมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอร่อย การแกล้งขำๆ และ challenge แสนสนุก โอ้ว้าว เตรียมตัวให้พร้อม มาเริ่มกันเลยไหม <laughs> หอมกลิ่นช็อกโกแลตนี่ช็อกโกแลตฟองดูหรือว่าซุปกันนะฮะ <laughs> แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ดูดีอะ รสชาติเป็นไงอะวาว โอ้ให้ตายสิ ไม่นะนั่นเธอทำอะไรอยู่นะฮะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้าวเธอโอเคไหม โอ้โหเจ๋งอะนี่พวกเธออยู่ในมิติอื่นซะแล้ว เฮ้สาวๆ ฉันมี challenge พิเศษสำหรับพวกเธอ เชือกพวกนี้เอาไว้ทำอะไรนะฮะ และ challenge นี้คืออาหารของจริงกับช็อกโกแลต ไมโครโฟนช็อกโกแลตเหรอ อร่อย ว้าว แล้วเธอคิดว่าไงว้าว อาจจะเอาไว้ดึงละมั้งเกิดอะไรขึ้นอะว้าว ฝนช็อกโกแลต <laughs> เป็นการอาบช็อกโกแลตที่เยี่ยมจริงๆอะ สุดยอดเลยตาฉันละสงสัยจัง ไม่นะ เลอะเทอะอะไรอย่างนี้โอ้สาวๆ แล้วใครจะทำความสะอาดล่ะเนี่ย <laughs> ตลกจังเลยสเตซี่ <laughs> เธอเปิดก่อนสิ เย้ เลสว้าว ดูดีนี่ ฉันมีซอสซาลซ่าด้วยนะ อยากกินใช่ไหม อดทนรอไว้ก่อนนะจ๊ะ นี่เป็นหนึ่งของโปรดของฉันเลยอ่ะ นี่ค่อยๆกินนะสเตซี่ เดี๋ยวเธอก็ปวดท้องเอาหรอก ตอนนี้ซอสซาลซ่ากับขนมเลอะทั่วหน้าเธอไปหมดแล้ว ใครจะสนอร่อยนี่นะ ไหนดูซิว่าเธอได้อะไร <gasps> มันฝรั่งช็อกโกแลตเนี่ยนะ เธอจะทำอะไรเหรอวาว ฉันว่าแล้วว่าเธอต้องมีไอเดีย แค่เขย่ามัน เรียบร้อย ช็อกโกแลต fries น่ากินจังแมคโดนัลด์ช็อกโกแลต fries ว้าว ขอหน่อยขอหน่อย มีอะไรอีกเหรอ จะมีอะไรดีไปกว่า Magic แมคโดนัลด์ช็อกโกแลต fries อีกอะ ฉันคิดว่าเธอเขย่ามันมากเกินไปนะ อะไรเนี่ย มันบดช็อกโกแลตเหรอ ไม่น่ากินเอาซะเลย oops สเตซี่ ฮ่ามันเลอะหน้าฉันแล้วโอ้ยขอโทษฉันจะลองอย่างอื่นก็แล้วกัน เขย่าเขย่าเขย่ามาดูกันเละช็อกโกแลตอู้อร่อย Good idea จ้า
Wow!
ไหนลองชิมสิ โอ้ดูท่าจะอร่อยเชียวนะ <laughs> โอ้ไม่นะ ซอสซาซ่ามันเผ็ดอะว้าวช่วยฉันที โอ้ใช่ช็อกโกแลตจะช่วยให้หายเผ็ดได้ ได้ผลเย้ thank you นะเพื่อนสาวคนสวย เย้มาดูกันว่าจะมีอะไรต่อว้าวดูเค้กน่ากินสุดๆเลยโอ้ฉันก็ได้เค้กเหมือนกันน่ะ ใช่มาชิมกันเลย เป็นยังไงบ้างอร่อยแต่ของฉันไม่มีส้อมใช้มือก็ได้ <laughs> ว้าวจะกินคำใหญ่คำโตเกินไปแล้วนะเฮ้ยสเตซี่ระวัง <gasps> เธอทำมันกระเด็นใส่ฉันอีกแล้ว ขอโทษคือฉันหิวอ่ะ เฮ้ยโอ้โอ้หมวกกันน็อกว้าวโอ้ไม่รับไปเลย สงครามอาหารเริ่มขึ้นแล้วเอเอเอ เธอทำหมวกของสเตซี่หล่นไปแล้ว ได้เธอจะเอาแบบนี้ใช่ไหม ได้เพื่อนให้ตายสิให้หน้าฉัน <laughs> เค้กก็อร่อยอยู่นะได้ออกกำลังกายแถมมีเค้กให้กินอีกด้วยดีจุง high five <laughs> รอบที่3สงสัยจังว่าจะเป็นอะไรกันนะ ว้าวเบอร์เกอร์ เจ๋งสุดๆแบบปกติ และช็อกโกแลต ฮะหมดแล้วนี่พวกเธอหิวกันขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วจะทำยังไงอะมีอะไรให้กินอีกบ้างหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้อะเพื่อน <laughs> ดูสเตซี่พยายามเลียจานสิ อร่อยเธอก็ด้วยเหรอว้าวโอ้อย่ากัดนะ ว้าวมันคือช็อกโกแลตจานช็อกโกแลต สุดยอดเลยส้อมช็อกโกแลตด้วยเปล่า <gasps> มีดก็ช็อกโกแลตว้าวฉันจะเก็บกวาดจานหรือขนมหวานให้สะอาดหมดจดไปเลยว้าวน่าอร่อยจังอะ โอ้สเตซี่เป็นไรเปล่าหวังว่าเธอจะไม่เป็นฟันสเตซี่ฟันของเธอ มันดูแย่ใช่ไหมว้าวขอฉันดูหน่อยโอ้โห ฉันช่วยเองเอามาให้ฉันเร็วเข้าเธอเป็นหมอฟันด้วยเหรอว้าว1 2 3เอาไม่เข้าโทษทีลองอีกครั้ง อีกแล้วเอ้ยขอโทษนะลองอีกครั้งโอ้ yes เข้าสักทีไหนได้ผลหรือเปล่าว้าวสวยเหมือนเดิมแล้วเพื่อนเย้มันได้ผลใครจะไปหาหมอฟันถ้ามีวาวแล้วก็นะ <laughs> เธอเปิดก่อนเลยว้าว เล่ล่าแฟนซีหูยเธอโชคดีจัง ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะไหนดูซิว่าฉันได้อะไร ช็อกโกแลต มาเล่นเกมสลับกันแต่งหน้าไหมวาว โอ้ได้สิได้ palette นี้สีสวยมากเลยนะ ปัดแก้มนิดหน่อย แล้วก็ทาลิป ว้าว สวยอะแล้วก็อย่าลืมน้ำหอมชาแนล nice ทีนี้ฉันก็แต่งหน้าให้เธอบ้างนะ โอ้โอ้สเตซี่นั่นเธอกำลังทำอะไรอยู่อะโอเค ลงอายแชโดว์ก่อน อย่าลืมปัดแก้มนิดนึง แล้วเราก็ต้องปัดทั้งสองข้างเท่ากัน <laughs> ทีนี้ก็ทาลิปสติก ว้าวช่างเป็นใบหน้าที่ ค่อนข้างสวยซะทีเดียว <laughs> และอย่าลืมชาแนล ได้กลิ่นหอมช็อกโกแลตจังเลยนะ และตอนนี้คือโฉมใหม่ของวาว <gasps> What นี่เธอทำอะไรกับฉันอะ <laughs> ดูเหมือนว่าสังเวียนนี้เธอจะชนะแล้วนะสเตซี่ กินช็อกโกแลตของเธอให้อร่อยนะจ๊ะ เฮ้ย ฉันตื่นเต้นจัง จะได้อะไรกันนะ ว้าว กล้องเหรอ ฉันขอถ่ายรูปเธอนะสเตซี่ โอเค ชีส ว้าว <laughs> ถ่ายให้ฉันด้วย หอมดอกกุหลาบ ฉันมั่นใจว่าจะต้องเป็นภาพที่สวยมากๆ มาดูกันนะว่าเธอได้อะไร กล้องช็อกโกแลตหือน่าอร่อยจัง ไหนลองถ่ายดูสิ ว้าว ดอกกุหลาบกลายเป็นช็อกโกแลตอ่ะ ฉันว่าเธอควรกดปุ่มชัตเตอร์รัวๆเลยนะ ดูดีจังอ่ะ ลองชิมดูสิ มันเป็นยังไงบ้าง อู้อร่อยอ่ะ ฉันมีกล้องช็อกโกแลตวิเศษ มาลองถ่ายรูปอย่างอื่นกันนะป้าแจนี่เป็นไง โอ้ยเจ๋งอะได้ผลจริงด้วย ไหนลองชิมสิ เป็นไงเป็นไง โหแล้วฉันจะหาซื้อกล้องแบบนี้ได้ที่ไหนกันเนอะเอาอีกนะลองอย่างอื่นกันคือไอเดียครีมหนีบไม่ค่อยมีใครต้องการใช้สิ่งนี้อยู่แล้วเจ๋งมันได้ผล ต่อไปถ่ายอะไรดีนะ ฉันจะถ่ายรูปเธอเดี๋ยวนี้ไม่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  โอ้ได้ผล นี่คือแขนของวาวเหรอ No way ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆอะแขนของเธอกลายเป็นช็อกโกแลต โอเคไหมวาว ลองชิมแขนของเธอหน่อยไหมเพื่อน พวกเธอสนุกกันไปแล้วนะสาวๆ มาเริ่ม challenge ที่ 6 กันเลยฮะหลอดไฟเหรอ กับหลอดไฟ white chocolate ไหนดูสิ รสชาติเป็นยังไงอะจะลองชิมเลยนะอู้หอมชวนหิว โอ้ไม่มันติดอ่ะโอเคไหมนะวาวสเตซี่ช่วยด้วย โอเคมานี่มานี่มาโอ้ยดึงยากจังไหนลองอีกที อีกครั้ง ไม่อะมันไม่ออกอะเธอกำลังทำอะไรอะโอ้โอดูสิว่าใครคือด็อกเตอร์สเตซี่นี่เอง ไม่ จะเอาแล้วนะ โอ้ว้าวเธอออกมาได้แล้วน่าประทับใจจริงๆอะการเป็นไงบ้างวาว รสชาติอร่อยกลิ่นหอมละมุนเธอเอาหน่อยไหมวาวไม่เธอกินเลยแม่คนเก่ง 1 2 3โอ้ดูสิกาน้ำชา2ใบฉันชอบชาฉันจะเทชาแล้วนะ หอมจัง แล้วก็ดูกาน้ำชาช็อกโกแลตสุดน่ารักของเธอสิดูเหมือนว่ามีคนอยากจะแชร์กับเธอนะสเตซี่ กินด้วยกันนี่มันเข้ากันสุดๆเลยอย่าทำหน้าแบบนั้นสิสเตซี่ ฮะมีอะไรอยู่ในนั้น
Wow.
ขนมโบนัสคูณ2ชนะสเตซี่ว้าวฉันก็อยากกิน candy เหมือนกันนะฉันจะกินบ้างแล้วนะนั่นมันกินขนมหรือเขมือบกันเนี่ยขนมไหลเข้าปากเต็มเลย แหมยายเพื่อนตัวดีไม่แบ่งกันเลยนะอ๋อฮะกาน้ำชาใส่น้ำร้อนได้ด้วยเหรอ ฉันงงไปหมดแล้ว โอ้ไม่กาน้ำชาช็อกโกแลตละลายซะแล้ว <laughs> ไงแล้วคุณล่ะชอบวิดีโอนี้ไหมคุณสนุกกับชาเล้นจ์ช๊อคโกแล็ตแสนหวานของเราหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วคอมเมนต์ด้วยนะกลับมาพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์อาจจะมีของอร่อยอีกก็ได้ไว้เจอกันนะ <laughs>